กูให้ร้านนี้เด็ดมาก ยา คุณลิปอายครับ อืม ร้านลับร้านลับมา นี่ดูนี้ ปลากระพงขาว อืม ต้องใช้คำว่าร้านเนี้ยสามารถ
กะแดกแดกแม่งเข้าไปเถิดแดกมูมามแดกสวาปามแดกให้ประสาทแดก
มากินได้แม้แบบกระทั่งงบน้อยอ่ะอื ม
แดกให้หมดจดเหมือนโจรปล้นแดกให้ร้านมันจำแดกคนเดียวเดี๋ยวเพื่อนกูมาเป็นพันแดกแม่งเข้าไป มีปัญญาแดกเข้าไป
นี่คือความร้านใหม่ในร้านเก่า ร้านนี้ชื่อร้านว่าชาบูดีเหรอ ชาบูดีมั้ง แต่ว่ามันก็คือ Bankoku แต่อันเนี้ยมันอยู่ในโซนแบบไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่ว่ามันอยู่ในโซนที่แบบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น คือราคาแบบย่อมเยาสุดๆ ก็ดูมีคนกินเยอะเลยแหละ นี่เรามาลอง สามเก้าเก้า กันดูครับ ก็มีประมาณนี้ น้ำซุปจะมีแค่น้ำดำกับน้ำน้ำใสแค่นั้นเลยสองอย่าง ง่ายๆเลย ลองดูครับ มีความเซอร์ไพรส์คือในกระดาษที่เราเห็นตอนแรกนึกว่ามันจะแบบเขียนซ้ำๆกันเป็นหลายๆอันให้ติ๊กใช่ป่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันแบบแม่งมีเมนูเยอะมาก มีปลาด้วย มีซูชิด้วย มีหลายอย่างเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว
Buffet Killer Kill Kill Buffet Killer Buffet Killer Kill Kill.
นี่คือน้ำซุป เชี่ยโคตรดีบอกเลย พี่ว่าดีมาก กูว่าดีมาก กูว่าดีมาก ที่นี่ใช้วิธีนี้ครับ เขียนช่องหนึ่งส่งแล้วก็ตัดออก เขียนอีกช่องตัดออกครบสามช่องปุ๊บเปลี่ยนใบใหม่ให้ เขาใช้วิธีนี้กันอ๋อดูดีเธอ ดูทุกคนดูเด้เทสน้ำจิ้มก่อนเลยครับ น้ำจิ้มสุกี้โอสคู อืมซีฟู้ด เนื่องจากมันเป็นหม้อไข่หม้อมันนะ ก็จะมีความสนุกแบบส่วนพระองค์นิดนึง ทำไมอันนั้นเดือดอันนี้ไม่เดือดเลยวะ
เอาเอายางออกยังไงอะ
ไข่มาแล้วครับ เราจะลองเนื้อกันเลยไหม นี่คือเนื้อ แองกัส บิสกิต brisket brisket แองกัส brisket โอ้ยเหี้ยละลายหายไปเลย ลองดูครับ กูให้ร้านนี้เด็ดมาก กูบอกเลยเฮ้ยนี่คือสุดตีน เบคอนนะฮะ น้ำจิ้มสุกี้โอสคูล คุณเนื้อเขาหั่นบางมาก เพราะมันใส่น้ำไปมันก็หายเลยอ่ะ มา Perfect
มาลองกัน แต่เนี่ย
ยา
มันเดือดอยู่
อืม คุณลิปอายครับ
นี่อะไรแองกัสเหรอ
โคตรดี perfect มาก นี่คือของทานเล่นของเขา นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ ยังมีอย่างอื่นให้ทานอีกเยอะเลยนะครับ สามเก้าเก้า สุดตีน ขอแค่ซูชิแบบง่ายๆก่อนนะครับ อืม บางเฉียบ
หืม
ปลาชูอ่ะ
หนังนุ่มมากหนึบมากอะ เนื้อไม่แข็งด้วย อร่อยอะ
แมงกะพรุน อืมกิมจิดี ลองคุณกุ๊กไก่เกาหลี ชิ้นใหญ่มากครับ เชี่ยแม่งใหญ่มาก
แมงกะพรุนไม่หดหายไปหมดแล้ว แมงกะพรุนหนูหายไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยไก่โคตรอร่อยเลย ซอสไก่เกาหลีดีมาก อืม ยกให้เลยร้านเนี้ย เดี๋ยวขอถามชื่อร้านเท่ๆทีนะว่าชื่อเขาชื่ออะไรกันแน่
อร่อยมาก
ดี ปลา มากันแบบนี้ไปเลย นี่คุณปลาหมึกกรอบครับ โอ้โอ้โอ้ อืม เนื่องจากของในร้านค่อนข้างเฟี้ยวมากครับ เขาก็จะเขียนไว้ชัดเจนมากว่ากินไม่หมดเนี่ยปรับขีดละร้อย จานหนึ่งมีกี่ชิ้นก็เขียนบอก คือเขาค่อนข้างแบบบอกแล้วนะ ฉันบอกคุณแล้วนะ เพราะฉะนั้น อย่าวู่วามครับ อืม ร้านลับร้านลับแม่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามากินเนี่ยพวกของทะเลเขาอะจะง่อยๆใช่ป่ะ นี่ดูนี้ ปลากระพงขาว หืม สด อร่อยเลยลองไหม
เคยหันมาจากดู
มีปลาว่ายอยู่เหรอ
ไม่มี
ไอ้ฝัดเออตกใจ เฮียดี หืม น้ำจิ้มซีฟู้ดดี
ขอครึ่งหนึ่งแล้วกัน
หมดแล้ว
อ้าว
ช้าไป <laughs> เนื้อตุ๋นนะครับนี่เรามาลองดูกัน เนื้อตุ๋น
อืม
ข้าวหน้าเนื้อตุ๋น perfect เลยนะนี่สุดตีนเลยนะ
เนื้ออร่อยมาก
ดีมาก น้ำจิ้มซีฟู้ด ไอ้เหี้ย
แต่หมูบะ
มันกี่นาทีอะครับ
อ่าทานได้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้ามีเวลาถึงสิบเก้าจุดสองเจ็ดนะคะ
เธอเข้าไปเลย
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที
หมูตุ๋น มีหมูแล้วก็มีเนื้อมีเนื้อหมูคือแบบ
ตั้งแต่
ไม่มาเอง
ร้านบุฟเฟ่เปิดมาให้ร้านชาบูร้านนี้เป็นร้านที่สุดตีนที่สุด ในรอบฟักโควิดเลย
มีอาหารทะเลด้วยนะทุกคน อ่า แล้วก็มีพวกแบบแมงกะพรุนอะไรเงี้ย ทุกคนแล้วเบคอนเขาก็คือแบบปังมาก คือเบคอนคือเบคอนอะที่แบบไม่ใช่มัน
เบคอนคือเบคอน ฝั่งนู้นมีการไลฟ์เกิดขึ้นอยู่นะครับ ระหว่าง
มันแล้วก็มีหมูแค่นิ้วก้อยอะไรเงี้ยไม่เอา
ระหว่างไลฟ์มันก็พูดแบบแปลกๆตลอดเวลา เบคอนคือเบคอนน่ะ <laughs> ที่ไม่ใช่หมูแปลกๆเบคอนคือเบคอน อ๋อ ถ้ากินร้อยเก้าเก้ามีหมูแล้วก็มีเนื้อให้อย่างหนึ่ง
ใช่
คือร้อยเก้าเก้าก็คุ้มถ้างบน้อยอืม
มีสองราคานะทุกคน
ใช้คำว่าร้านเนี้ยสามารถมากินได้แม้แบบกระทั่งงบน้อยอ่ะ ช่วงกลางเดือนฝากท้องกับร้านนี้ได้เอาแบบนี้ดีกว่าอ่า
อืม
อืม ริบอาย
หอยหอย